เรียนท่านประธานสภาค่ะธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ บัญชีรายชื่อผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ท่านจะมาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะฉบับที่พศ ซึ่งท่านและคณะพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอค่ะ ช่วงแรกนี้ท่านก็คงต้องอ่านหลักการตามลายลักษณ์อักษรนะคะที่ท่านได้ นำเสนอหลักการไปนะคะ ชื่อร่างพระราชบัญญัติค่ะ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ หลักการ แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ดังต่อไปนี้ 1. ให้ชายหญิงหรือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันสามารถมั่น สมรสกันได้ตามกฎหมายเป็นคู่มั่นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 1 และหมวด 2 มาตรา 1435 มาตรา 1437 มาตรา 1439 มาตรา 1440 มาตรา 1441 มาตรา 1442 มาตรา 1443 มาตรา 1444 โทษนะคะถอนค่ะมาตรา 1445 มาตรา 1446 มาตรา 1447/1 มาตรา 1448 มาตรา 1449 มาตรา 1450 มาตรา 1452 มาตรา 1458 และมาตรา 1460 2. หมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยาโดยแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 3 ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรส เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมและยังกำหนดให้ตัดคำว่าสามีและภริยาและให้เพิ่มคำว่าคู่สมรสในบับ 1 หลักทั่วไป ลักษณะ 2 บุคคลส่วน 3 ภูมิลำเนามาตรา 43 และลักษณะ 6 อายุความ หมวด 1 บทเบ็ดเสร็จทั่วไปมาตรา 193/22 เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขในหมวดนี้ 3. ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรสซึ่งบุคคลสองคนสมรสกันให้มีสิทธิ และหน้าที่และความคุ้มครองตามกฎหมาย โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 3 มาตรา 1461 มาตรา 1462 และมาตรา 1463 4. หมวด 4 ทรัพย์สินระหว่างสามีภริยาโดยแก้ไขเพิ่มเติมเป็นหมวด 4 ทรัพย์สินระหว่างคู่สมรสเพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขเพิ่มเติม 5. สิทธิและหน้าที่ของคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายจัดการทรัพย์สินและหนี้สินร่วมกัน โดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 4 มาตรา 1465 มาตรา 1469 มาตรา 1470 มาตรา 1475 มาตรา 1476 มาตรา 1476/1 มาตรา 1477 มาตรา 1479 มาตรา 1481 มาตรา 1482 มาตรา 1483 มาตรา 1484 มาตรา 1485/1 มาตรา 1485 มาตรา 1486 มาตรา 1487 มาตรา 1488 มาตรา 1489 มาตรา 1490 มาตรา 1491 มาตรา 1492 มาตรา 1492/1 และมาตรา 1493 6. การสิ้นสุดการสมรส การเพิกถอนการสมรส การหย่าขาดจากการสมรส การจัดการทรัพย์สินหลังสิ้นสุดการสมรส การเรียกค่าทดแทนค่าอุปการะเลี้ยงดูหลังสิ้นสุดการสมรสโดยแก้ไขเพิ่มเติมบับ 5 ลักษณะ 1 หมวด 5 ถึงหมวด 6 มาตรา 1498 มาตรา 1499 มาตรา 1504 มาตรา 1508 มาตรา 1515 มาตรา 1516 มาตรา 1517 มาตรา 1520 มาตรา 1522 มาตรา 1523 มาตรา 1530 มาตรา 1532 และมาตรา 1533 และแก้ไขลักษณะ 2 หมวด 3 ความปกครอง มาตรา 1598/15 มาตรา 1598/17 และลักษณะ 3 ค่าอุปการะเลี้ยงดู มาตรา 98/38 7 ให้คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกันซึ่งจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์สามารถรับผู้เยาว์ เป็นบุตรบุญธรรมร่วมกันได้ และให้มีสิทธิและหน้าที่ระหว่างคู่สมรสด้วยกันและระหว่างบิดามารดาและบุตรแล้วแต่กรณีตามที่บรรดากฎหมายกฎกระทรวงและระเบียบใดที่บัญญัติให้สิทธิและหน้าที่แก่สามีภรรยา หรือสามีหรือภริยาหรือคู่สมรสหรือบิดามารดาหรือบิดาหรือมารดาแล้วแต่กรณีทั้งนี้การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมตามมาตรานี้ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงเพิ่มเติมมาตรา 1598/42 8 ให้กรณีที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นผู้ฆ่าคู่สมรส ที่เป็นผู้ฆ่านะคะฆ่าสมรสของตน เป็นผู้ถูกจำกัด เป็นผู้ถูกกำจัดมิให้เป็นผู้รับมรดก เป็นผู้ไม่สมควรได้รับมรดกมาตรา1606วงเล็บ3 9 คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายหรือคู่สมรสที่ร้างกันหรือแยกทางกันโดยไม่ได้หย่าร้าง จากการ ไม่ได้หย่าร้างขาดจากกันตามกฎหมายเป็นทายาทโดยชอบธรรมมีสิทธิ์ในการรับมรดกของคู่สมรสอีกฝ่ายที่เสียชีวิตมาตรา1625วงเล็บ1และมาตรา1628เหตุผลเนื่องจากบทบัญญัติในประมวลแพ่งและพาณิชย์หลายมาตรานั้นขัดต่อ บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 27 วรรค 3 ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องเพศโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบัญญัติซึ่งปรากฏในบับ 5 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งขัดต่อการดำรงอยู่ของกลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศจึงเสนอให้แก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดให้บุคคลทุกคน ได้รับการรับรองสิทธิ์ต่างๆเช่นสิทธิ์ในเรื่องการมั่นสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินของคู่สมรสสิทธิ์ในการเป็นทายาทโดยชอบธรรมการรับบุตรบุญธรรมและการรับมรดกจากคู่สมรส ซึ่งการแก้ไขนี้จะทำให้สิทธิ์ บุคคลทุกคนเกิดมามีความเท่าเทียมและได้รับการรับรองและคุ้มครองทางกฎหมายสอดคล้องกับหลักความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายและหลักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จึงจำเป็นต้องตาพระราชบัญญัติฉบับนี้ ท่านประธานคะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหลักการนะคะแล้วก็เป็นเหตุผลนะคะ ก็ท่านอยากสิ่งที่ท่านจะอภิปรายต่อจากนี้ไปค่ะก็อยากจะฝากถึง ผู้แทนราษฎรทุกท่านที่อยู่ในสภาแห่งนี้นะคะว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเป็นเรื่องเรียบง่ายนะคะของมนุษย์ทุกคนที่เราทุกคนในสังคมนั้นเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะคะ คือการที่ชายหญิงทั่วไปเนี่ยตัดสินใจสร้างครอบครัวแล้วก็ตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสและใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีบทบาทและหน้าที่มีสิทธิ์ มีศักดิ์ศรีและสวัสดิการเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกท่านในที่นี้เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ แต่ในสิ่งที่เรียบง่ายนี้เองนะคะกลุ่มบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศกลับไม่มีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเหล่านี้ค่ะ สิทธิในการประกอบตั้งครอบครัวไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ทำให้การก่อตั้งครอบครัวของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นพวกเราไม่มีสิทธิ์ ไม่มีศักดิ์ศรีและไม่มีสวัสดิการค่ะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างที่เข้าใจกันในภาษาออนไลน์หรือในกฎหมายที่คนพูดกันนะคะ มันไม่ได้เป็นการเรียกร้องในสิ่งที่มากกว่าผู้อื่นนะคะ แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม LGBT เนี่ยเรากำลังบอกกับท่านผู้มีอำนาจว่าสิทธิ์ในการก่อตั้งครอบครัวนี้พวกท่านพราก พวกเราไป และสิทธิ์ในการตั้งครอบครัวนี้นะ เป็นสิทธิ์ที่เราทุกคนต้องมีอยู่แล้วค่ะท่านประธาน ขออภัยค่ะ ในต่างประเทศนะคะก็มีการคุ้มครองสิทธิบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะมีการรับรองไว้ในพันธกรณีสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ที่ไทยก็ได้เข้าไปเป็นภาคี การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยหลักการของสิทธิมนุษยชน รวมถึงกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง การแก้ไข ประมวลแพ่งพาณิชย์ครั้งนี้นะคะ ให้ชายหญิงนั้น เปลี่ยนจากคำว่าชายหญิงเป็นบุคคลบุคคลนั้นเป็นใจความสำคัญค่ะท่านประธาน เพราะนี่คือหลักการของที่สอดคล้องกับหลักการยอกยาการ์ตานะคะที่ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าการบัญญัติกฎหมายนั้น จะต้องคำนึงถึงเรื่องเพศสภาพเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านคะถ้าท่านหยิบหนังสือเล่มนี้นะคะท่านหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน เปิดไปท่านจะเห็นว่า ตั้งแต่ 2544 นะคะประเทศราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ค่ะ ราชอาณาจักรเบลเยียมแคนาดาไล่ลงมาราชอาณาจักรสเปนนะคะ จนกระทั่งผ่านมา3หน้าค่ะท่านประธาน ปี 2562 สาธารณรัฐคอสตาริกา และล่าสุดนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ในปี 2565 ก็มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วปัจจุบันนี้มีกว่า 30 ประเทศทั่วโลกค่ะท่านประธาน เราอาจจะนึกไม่ออกนะคะว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้นมีปัญหาอะไรบ้าง ในขณะที่พวกเขาจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้นะคะก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็มีเสรีภาพท่านยืนอยู่ในที่นี้ มาพูดเดินไปมาแล้วก็ทุกคนก็คิดว่า LGBT ก็มีสิทธิเท่าเทียมแล้วนี่ เราจะไม่นึกถึงกฎหมายค่ะเมื่อวิกฤตในชีวิตยังไม่มาถึง นะ บางช่วงเวลานะคะ
ก็ให้กำลังใจนะครับอย่าร้องไห้ครับ
ค่ะ บางช่วงเวลานะคะเป็น เวลาของการชี้เป็นชี้ตายนะคะ ในฐานะผู้แทนราษฎรนะคะท่านขออนุญาตอ้างอิงนะคะคำพูดของประชาชนที่เป็นปวงชนชาวไทยนะคะก็คือ คุณพวงเพชรเหงคำและคุณเพิ่มทรัพย์แซ่อึ้ง คู่รักหญิงรักหญิงซึ่งอยู่กันมานาน13ปีนะคะ เขาได้พูดนะคะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองท่านนะคะ เขาบอกว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยมันอยู่ในวิกฤตชีวิตเมื่อเราต้องการมีทางออกค่ะท่านประธานเขาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันแต่เมื่อเขาป่วยไข้และการเซ็นยินยอมในการรักษานั้นกระทำแทนกันไม่ได้การทำประกันชีวิตนะคะก็ต้องระบุ คนที่มีทะเบียนสมรสหรือคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเกี่ยวดองกัน ก็ไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถระบุผู้รับประโยชน์ได้ เวลาซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือจากการกู้ซื้อบ้าน ก็ไม่สามารถกระทำได้ หรือถ้าซื้อแล้วก็ไม่สามารถครองสินทรัพย์นั้นในฐานะคู่สมรสได้ หรือ การซื้อบ้านกรรมสิทธิ์คนเดียวและเมื่อความรักเปลี่ยนแปลงนะคะคู่สมรสอีกฝ่ายก็อาจจะเป็นคนที่เสียเปรียบ และสิ่งหนึ่งที่คู่รักผู้มีความหลากหลายทางเพศเป็นกังวลมากนะคะก็คือการสร้างทรัพย์สินร่วมกันจำนวนมากสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวอันเป็นที่รักของเขาแต่เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปทรัพย์สินที่หามาก็จะไม่ได้ตกไปสู่คนที่เขารักอย่างที่เขาต้องการ ด้านสวัสดิการสังคมจนถึงนโยบายองค์กรที่ทำงานครอบครัวคู่รักของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ก็ไม่เท่ากับคนอื่นค่ะเพราะบางองค์กรนะคะท่านประธานมีนโยบาย ช่วยเหลือด้านค่าเล่าเรียนบุตร นโยบายในด้านการสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลของคู่สมรส แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่า รวมถึงสวัสดิการของรัฐด้วยค่ะท่านประธาน ท่านจะยกตัวอย่างนะคะท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อ คุณมิกกี้ซึ่งเป็นข่าวดังนะคะซึ่งหลายๆท่านก็อาจที่จะ ได้อ่านผ่านตานะคะเป็นครูสาวราชการหญิงข้ามเพศที่ชื่อมิกกี้ใช้ชีวิตกับ คู่รักของเขามาเป็นเวลานานนะคะ และคู่รักของเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะฮะ ก็ไม่สามารถเบิกค่ารักษาจากราชการได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไม่เท่าเทียมนะคะ ท่านเข้าใจว่าเราวัดคุณค่าความรักไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่แก้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นหมายถึงว่ารัฐไทย ไม่ได้ให้คุณค่าความรักของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ จากข้อมูลของ LGBT Capital นะคะแล้วก็ข้อมูลของกรุงเทพธุรกิจนะคะเราระบุไว้ว่ากลุ่มประชากร LGBT นะคะหรือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมี 4 ล้านคนและ เป็นการคาดคะเนที่เราอาจจะมีถึง 7 ล้านคนในประเทศค่ะ นี่คือการรอคอยเป็นกฎหมายที่คนรอคอยเป็นจำนวนมากที่วันนี้เขายังถูกพรากสิทธิขั้นพื้นฐานไป วันนี้นะคะท่านก็อยากจะบอกว่า เราถึงเวลาที่การเมืองต้องก้าวหน้าก้าวไกลค่ะเรายังมีกฎหมายในระบบสองเพศที่ไม่เอื้อต่อการดำเนินชีวิตในประเด็นของความหลากหลายทางเพศในเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศในเรื่องรสนิยมทางเพศที่ยังถูกเลือกปฏิบัติสิ่งเหล่านี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานของคนทุกคนในโลกใบนี้นะคะที่เราจะดำเนินชีวิตตามที่เราต้องการ การสร้างครอบครัวนะคะของชายและหญิงทั่วไปนะคะ ก็คือการสืบสายโลหิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรแล้วก็มรดกนะคะ แต่กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะสร้างครอบครัวด้วยสายสัมพันธ์ค่ะท่านประธาน และนี่คือรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะฮะ ท่านคิดว่าเราทุกคนเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะเข้าถึงปรัชญาของความรักได้ยังไงท่านคิดว่ากฎหมายฉบับนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของ การให้นะคะอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะท่านประธาน ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะท่านประธานนี่คือช่วงเวลาสำคัญของเราทุกคนในผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะ ที่เราจะใช้อำนาจนะคะที่มาจากปวงชนชาวไทยที่เลือกทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านที่เรามานั่งเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเขามาพูดคำพูดของพวกเขาให้บันทึกอยู่ในสภา และช่วงเวลานี้ค่ะเราสามารถใช้อำนาจที่เรามีอยู่ในมือ กดโหวตนะคะกดโหวตให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ผ่านเข้าสู่วาระหนึ่ง ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษานะคะ ท่านเข้าใจว่ารัฐมนตรีอาจจะมีความกังวลแต่ท่านคะเราสามารถทำงานร่วมกันได้ในคณะกรรมาธิการซึ่งก็เป็นเรื่องที่ศึกษาอยู่แล้วนะคะและกฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ มากๆนะคะเพราะฉะนั้นทิ้งท้ายนี้จึงจะฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ